สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ในวันนี้จะมานำเสนอเรื่อง เก้า ลักษณะนิสัยของผู้มีบุญมาก ตามโอวาทธรรมของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนกันนะครับ หลวงตามหาบัวหรือหลวงตาบัว เป็นที่รู้จักในฐานะพระนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ผู้มีปฏิปทานที่มั่นคง เป็นผู้เลิศในเรื่องความแน่วแน่เด็ดขาด และจริงจัง บรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ ต่างนับถือกันว่าท่านเป็นลูกศิษย์องค์หนึ่ง ที่มีปฏิปทาที่คล้ายคลึงกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ลักษณะของผู้มีบุญตามที่ท่านได้กล่าวไว้มีดังนี้นะครับ หนึ่ง ไม่บ่น เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นปัญญา ทำให้ยอมรับต่อความเป็นจริงของชีวิต ทำให้รู้เห็นและเข้าใจถึงระดับวาสนาของตน และบุคคลอื่น ความเป็นไปของชีวิตนั้น ขึ้นตรงต่ออำนาจของบุญกรรมที่ทำไว้ บ่นไปก็แค่นั้น ที่ได้มาที่มีอยู่ ที่เสียใจ ที่ไม่ได้ดั่งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันคือผลแห่งกรรม อันเป็นสมบัติของเราเอง สอง ไม่กลัว เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรเปลี่ยนเป็นความเชื่อมั่นในความดี มีความเข้มแข็ง เพราะบุญที่มีมากนั่นเอง จะคิดจะพูดจะทำอะไร ก็มีบุญรองรับ สาม ไม่ทำชั่ว เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพ ให้เป็นตัวควบคุมบริหารจัดการตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้เกิดความกลัวความละอายต่อบาป ต่อกรรม ความผิดน้อยใหญ่ ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เห็นถึงความเสียหายหลายภพหลายชาติ เห็นถึงผลกระทบต่อครอบครัว ต่อโลก ต่อสังคม อย่างมากมาย สี่ ไม่คิดมาก เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรเปลี่ยนเป็นความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ไม่คิดถึงความทุกข์ ไม่ร้อนรน ห้า รอได้ คอยได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้น ก็จะแปรสภาพให้เป็นความใจเย็น มีความยืดหยุ่น ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ไม่ใจร้อน ใจเร็ว เห็นถึงจังหวะและโอกาสของชีวิต หก อดได้ทนได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นจะแปรสภาพให้เป็นพลังงาน เข้มแข็ง ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ทำให้มีความอดทน ที่เป็นหนึ่งเป็นเลิศ มีความคิดที่ไม่หวั่นไหว เห็นความสำเร็จทุกชนิดมาจากความอดทน อดทนได้อย่างมีความสุข เจ็ด สงบได้เย็นได้ เมื่อมีบุญแล้วผลแห่งบุญนั้นจะแปรเปลี่ยน เป็นบุญญฤทธิ์ไม่กังวล แม้ตกอยู่ในภาวะอันตรายเพียงใด ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แปด ปล่อยได้วางได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้น ก็จะแปรสภาพให้เป็นคนที่รู้จักการละวาง ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่แบกทุกอย่างที่ขวางหน้า ยึดทุกอย่างที่เกิดขึ้น เก้า รู้ได้ตื่นได้ และเบิกบานได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพ ให้เป็นความตื่นรู้ ความเบิกบาน ตามกำลังของบุญญฤทธิ์ เป็นผู้รู้ต่อความเป็นจริงของชีวิต ไม่ปล่อยให้ชีวิต ตกไปในกระแสของความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตใจมีความอิสระเต็มที่ ทุกวันเวลา ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นลักษณะ ของผู้มีบุญนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้สร้างสม บุญบารมีเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ